Hackathon เหรอ Hackathon ก็คือกระบวนการที่เราเอาคนที่มีความรู้ในหลาย ๆ ศาสตร์มารวมกัน เพื่อที่จะมาช่วยกันคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาโจทย์ หาไอเดียอะไรใหม่ ๆ เพื่อที่จะสามารถนำเอา solution นั้นไปแก้ปัญหาได้จริง ๆ ยกตัวอย่างกิจกรรม hackathon ที่เพิ่งผ่านมา เราได้นำผู้ร่วมโครงการไปจัดกิจกรรมที่บริษัทชอทวีจำกัดมหาชน โดยในวันแรกเราเริ่มเอ่อเรียน Design Thinking จาก ที ซี ดี ซี จากนั้นเราก็พาผู้เข้าร่วมโครงการไปดูเคสจริง ไปดูปัญหาจริงที่เกิดขึ้นในบริษัท วันที่ สอง เรากลับมาที่ Innovation Hub แห่งนี้ เพื่อที่จะทำการ hackathon กันในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะต้องช่วยกัน คิดวิเคราะห์ หา solution ใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆ เพื่อที่จะแก้ปัญหาของชอทวีได้จริงๆ หลังจากที่ผู้เข้าร่วมโครงการได้ไปทำกิจกรรมที่ชอทวี หลังจากนั้นก็ผ่านการระดมสมองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พวกเขาก็จะนำเอา solution หรือไอเดียเหล่านั้นมานำเสนอแก่คณะกรรมการ โดยที่จะคัดเลือกทีมที่มีความเหมาะสมมากที่สุด ห้า ทีม ไปสู่กระบวนการพัฒนาทำ prototype ต่อไป
ค่ะก็ตั้งแต่ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ พี่ๆ staff ทุกคนน่ารักมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้จากการเข้าร่วมโครงการนี้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้มิตรภาพที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ได้รู้จักเพื่อนต่างคณะก็สนุกมากค่ะ
วันแรกที่ได้เข้ามาก็คือเราได้ไปดูงานที่บริษัทชอทวีเลย ก็ตอนแรกอะครับก็ไปคนเดียว ก็ได้ไปเจอเพื่อนๆใหม่ๆ ได้ทำงานร่วมกับคนอื่น จนมาวันที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เราก็มานั่งทำงานทั้งวันเลย คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก จนสุดท้ายพอช่วงเวลาที่มันจะต้องใกล้ส่งแล้ว เราก็ได้ไอเดีย ก็ลงมือทำกันเลยครับทำกันจนดึก แล้ววันนี้ก็มา pitching จนได้รางวัลมา ก็รู้สึกดีใจครับผม
ค่ะสำหรับบรรยากาศนะคะที่ผ่านมา สาม วันเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่วันแรกเราก็แบบมีความประทับใจตั้งแต่การต้อนรับของพี่ใน Innovation Hub นะคะแล้วก็พี่ที่มาช่วยอบรมคือทางฝั่งของ ที ซี ดี ซี นะคะ พวกพี่ก็คือดูแลพวกเราได้อย่างดีมากๆ แล้วก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ สอนตั้งแต่skill เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เราทำอะไรไม่เป็น รวมถึงมา scope ให้ปัญหาของเราเห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะ จนแบบมาเป็นชอไดอารี่ที่เราทำแล้วก็ได้รับรางวัลมาวันนี้ค่ะ คือขอบคุณพี่ๆมากๆจริงๆค่ะ